รถเมล์ช้าช้าจังเลย ไม่น่าอย่างใจเลย โอ๊ยหนักหนักหนักนั่งพักหน่อยดีกว่าหลังแอ่นหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเมื่อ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 ย เล่นบีบีต่อดีกว่า
อุ้ย โสภินภา โสภินภาตอนเด็กหรือเปล่า หวัดดีเธอ เธอทำไมไปนั่งอยู่ตรงนั้นล่ะ
เมื่อยอ่ะหลังแอน
เมื่ออะไรอ่ะ
เมื่อยหลังแอน
เหรอ
ช่วยดึงเขาหน่อยสิ
หนักหน้าอกใช่ไหม
โอ๊ย
อ่างหรือเปล่าเนี่ยเป็นอ่างหรือเปล่าคะ
ฮะ อ๋อไม่ใช่
เป็นอ่างหรือเปล่าสวัสดีเธอ
หนักหน้าอกดีจ้าดี
เราชื่อศิลป์
สินอะไรอ่ะ
ทักษิณ
อ๋อ
ศิลป์อะไรถามทำไมอยู่โรงเรียนอะไรอะเธออะ
อยู่โรงเรียน อ๋อโรงเรียนเนี่ยปชป
โรงเรียนอะไรหรอ
ไปชิวไป พ่อไม่คุยคนแปลกหน้า
เอาเหรอ โอ้เล่นบีบีมีมีพินไหมอะเราอยากได้พินจังเลย
ไม่มีไม่ให้หรอก
เนี่ยเราอยู่โรงเรียนอะไรเธอไม่ถามหรอ
อยู่โรงเรียนอะไรล่ะพอทอเนี่ย
พอทอจริงๆโรงเรียนแม่อยู่ต่างประเทศ
เหรอ
นี่มาขยายเปิดโรงเรียนใหม่โรงเรียนนานาชาติชื่อโรงเรียนเพื่อทัศน์
เหรอ เพื่อทัก
นี่ฉันขอ
เล่นกัน
ขอพินเธอได้ไหมอ่ะเธอดูเธอดูดีมากเลยนะรู้ป่ะ
จริงหรือเปล่าอ่ะอย่าชมอย่างเงี้ยเขาเขิน
เธอ โสภินภาเป็นไอดอลหรือเปล่า
บ้าพูดอะไรก็ไม่รู้เขินนะ
นั่นนมนั่นนมหรือเป็นอกไก่อะ
เขาเมื่อยแล้วเนี่ย
นั่นนมหรือเป็นอกไก่อะ
พักนี้โจทย์เจิดไม่ค่อยมีไหมยังไงดี
วิเธอ นั่นนั่นนั่น นั่นนักเรียนช่างกลหรือว่าช่างซ่อมแอร์
เขาว่า นี่เป็นร่วมกตัญญูมากกว่า
นักเรียนนักเรียนช่างกลช่างกลเออ
เหรอ
โอ้โหเธอเขา
ไม่เห็น
แหมไม่มีใครมาตีด้วยอย่างนี้เดี๋ยว
เขามีอาวุธอาวุธด้วย
หาเรื่องจีบหญิงดีกว่า
วิเรา
โอ้โห
เราเด็ก
เห็นเห็นหญิงนะ
ขาสั้น
นั่นลูกฟุตบอลหรือหน้าอกนะ ถูกใจ จีบเลยดีกว่า
ถ้าทางจะบ้านะเนี่ยคนเนี้ย
จีบเลยจีบเลยดีกว่า ดีน้องสาว
เฮ้ยมาแตะต้องตัวฉันใครเนี่ยช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรกันครับพี่
เฮ้ยเราถูกใจน้องเขา
พี่ช่างกลอะไรครับเนี่ย
ฮะเรานี่ไงไม่รู้จักเหรอโซนิกนี่ไง
โซนิกอะไรอ่ะ
อ่าอยู่นี่อยู่ซันฟานนะโซนิกเนี่ยโรงเรียนเนี่ย
โอ้โห
บริษัทแอร์ใช่ไหม
ไม่ได้โรงเรียนโรงเรียน
เด็กต่างประเทศนะ
โซนิกเทคโนโลยีรู้จักไหมน้อง
โอ้ยน่ากลัว
อ๋อ
เฮ้ยเราชอบอ่ะเราชอบเนี่ย
อุ้ยทำไมอ่ะ
ชอบอะไรอ่ะ
ชอบจริงๆเลยอ่ะแบบ
ชอบตรงไหนของเขา
มีอยู่ตรงเดียวแหละที่ชอบอ่ะตรงอื่นไม่ชอบเลย
ชอบได้ไงอ่ะแล้วจีบอยู่ก่อนน่ะชอบได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเรา ชอบมากเลยเนี่ยถึงแม้ทรงผมจะประหลาดหน่อยนึงแต่แบบโอ้โหโดนอ่ะ
อย่าแย่งกัน ไม่เอาอย่าแย่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
กันอย่าทะเลาะกัน
ทำไมอ่ะ
ชอบงี้มันข้ามหน้าเราไปแล้วสิ
เฮ้ยโถ
งี้ต้องควักเลยดีกว่า
นาย เฮ้ยโถนายเอาจริงเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เอาของเลยดีกว่าไหมเดี๋ยว
เออได้ได้โอ้โหอย่างนี้เล่นเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวยิงเลย
เฮ้ย
ได้เลย
ยังไงอ่ะเราเห็นก่อนได้ไง
ทำอะไรกัน โอ้ยอ
เฮ้ยโถเราก็
อ่ะ
ย่าโอ้ยอ
ชอบอ่ะทำไมเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
ย่าอย่า
เฮ้ยเอ้ยเราก็ชอบอ่ะ
ไม่ได้
ปล่อยปล่อยทั้งคู่นี่เราไม่รักใครง่ายๆอย่างที่นายคิดนะ
ทำไมอ่ะ โอ้โห
พอเหอะพอเหอะ
ถ้ามามุกนี้เนี่ยพอ
อ้าวสวัสดีคร
อ่ะสวัสัดีครับสวัสดี
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 อ่ะก็
ครับ ครับผมก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
บอยสเก๊าท์เมาแสบๆ
บอยสเก๊า เมาแส บๆ
เฮ้
นะฮะ
นะครับ
อ่า
อ่าวันนี้ก็นะครับมาโอ้โห
นะฮะ ของร่วงครับ
โอ้ใช้
ผม
ลงทุนมากเลยนะฮะ
อย่างนี้กันเลยทีเดียว
แบกรับภาระไว้ตั้งนาน
ก็
แต่
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการบอยสเก๊าท์เม้าท์แสบๆ
ครับ
ครับ
วันนี้ก็ แต่งตัวทำไมแต่งตัวนักเรียนกันครับ
เปิดเทอมแล้วไงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้เปิดเทอมรถเนี่ย
เอาเปิดเทอมเออ
อืม
ติดติดติดเลย
กลับสู่สภาพเดิมแล้ว
อ่า ใช่
เหรอครับกลับสู่สภาพเดิม
ก็ใช่ไงเพราะว่าปิดเทอมไปอย่างเช่นหน้ารามเนี่ยที่ที่เรามากันเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมเนี่ยรถก็จะติด
ใช่
แต่พอปิดเทอมเนี่ยหน้ารามเนี่ย
อืม อาจจะโล่งๆหน่อย
อ่า
โล่งขับรถสบาย
นะฮะ
นะฮะ
แต่เมื่อกี้ที่เราเล่นกันเนี่ยเมื่อกี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ
อ่าใช่
ใช่
ต้องบอกถึงน้องๆเยาวชนแล้วก็วัยรุ่นทุกคนด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่า
ฮะเพราะว่าเราไม่ใช่วัยรุ่นแล้ว
อืม
เราก็เลยเตือนได้
อ่า
คือจริงๆแล้วเยาวชนนะครับมีหน้าที่ไปเรียนหนังสือ
ครับ
เท่านั้น
ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วกัน
ครับผม
อ่า
อย่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเสียเวลาครับ
นะฮะ ใช่อย่า
ใช่
ผม
ไปตีอย่าไปเที่ยวเล่นตั้งใจเรียนเพื่อคุณพ่อคุณแม่ดี
ใช่
ใช่
กว่า
ครับผม
ทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจซะ
นะ
ครับ
นะครับ
ครับอ่ะโอ
ผม
เอาว่าเดี๋ยว
เควันนี้
พักชมโฆษณาก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจในรายการครับพัก
ครับผม
ครับ
สักครู่ครับ
ครับเย้ ครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่รายการ บอยสเก๊าท์ เม้าท์แสบๆนั่นเองนะครับ
ครับผมนะฮะ
ก็เดี๋ยว
ช่วงนี้ก็จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็จะเห็นคนเต็มท้องถนนไปหมดเลยนะครับเพราะว่า
เฮ้ยไม่ต้องวันจันทร์ถึงศุกร์
ทำไมอ่ะ
ฮะ
วันอาทิตย์ก็เต็ม
ทุกวันเต็มทุกวัน
เต็มทุกวัน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะคน
ทำไม
ไม่กำลังจะบอกว่าในช่วงเปิดเทอมอย่างนี้เนี่ยมันจะมีอยู่สองสถานที่
เต็มทำไม
ครับ
ที่มีคนเยอะมากๆอ่าสถานที่แรกคือโรงเรียน
ครับ อืม
สถานที่ยังไม่ตั้งหาหา หาตอนหลัง
<laughs>
อ่าโอ้โหรีบ
เกียร์ช่วยให้เพื่อน
รีบหาซะก่อน
ทานครับผม
นะฮะอีกสถานที่หนึ่งคือโรงรับจำนำ
ครับ
เอ
อื
อ๋อ
อมีเหตุผล
มนะฮะเพราะว่าคือก็มีเขาเรียกว่าบางครอบครัวก็หมุนเงินกันไม่ทันนะครับแล้วก็
อืม
คนไปนั่นเต็มโรงรถโรงรับจำนำ
ไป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 อุดหนุน
อ่าไปหนุนเขา
จะไปหมุนทันได้ไง
ทำไม
หมุนทัน
ก็ของก็แพงขึ้นเงินเดือนก็เท่าเดิม
อืมใช่
ค่าน้ำมันก็แพงขึ้น
ใช่ทุก
ครับ
นะฮะ
อย่างแพงขึ้นหมดยกเว้นเงินเดือน
หลายๆอย่างแพงขึ้นนะครับอ่ะยังไงก็ฝากฝากกันด้วยก็แล้วกันนะครับเออเดี๋ยวมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งผมขอฝากหน่อยได้ไหม
อ่า นะฮะ ครับผม
เรื่องอะไรครับ
อ่า
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและก็น่าสนใจมากนะครับ
อ๋อ
ยังครับ
อืม
นะฮะวันที่สี่มิถุนายนนี้นะครับ
อ๋อ
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราพูดกันสั้นนิดนึงเพราะด้วยเวลาที่กระชั้นชิดนะครับอ่ะก็ขออธิบายนิดนึงนะครับว่าวันที่สี่มิถุนายนนี้นะครับพวกเราบอยสเก๊าท์นะครับทั้งสามคนนะครับก็จะมีโครงการ
อ่ะ อ่าฮะ ครับ กิจกรรม
กิจกรรม
กิจกรรมที่จัดขึ้นว่าโครงการสร้าง
อ่า สร้าง
สร้าง
ฝัน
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 คืนคนดีสู่สังคม
สู่สังคมที่ไหนครับ
ครับ
ที่ทัณฑสถานหญิงมีนบุรีนะครับเรา
ทัณฑสถานหญิง
ครับ
จะไปร่วมกันทำกิจกรรม
อืม
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็มอบสิ่งของเอ่อเครื่องใช้แล้วก็
ผม อ่า
มีอาหารการกินอะไรให้ด้วยนะ
อืม
มีมีขนม
ครับ
อืม
ขนมแล้วก็
ใช่
ที่สำคัญก็คือไปสร้างกิจกรรมไปสร้างกำลังใจ
ใช
ครับ
่
ให้เขามีกำลังใจที่จะออกมาแล้วเป็นคนดี
อยู่กับอยู่
ครับ
ครับผมอยู่กับ
สังคมต่อไปนะฮะ
นะฮะ
สังคมต่อไป
ก็
นะฮะ
สำหรับใครที่ชมรายการเราอยู่นะครับอยากจะร่วมบริจาคก็ร่วมได้นะครับก็ติดของไปนะครับแล้วไปเจอกันที่หน้างานได้เลย
ครับผม ครับผม
บริจาคที่ไหนครับ
ก็เอาไปบริจาคที่นู่นเลย
เอาไปจากที่นู่นเลยไปร่วมงานกันเรามีกิจกรรมเยอะแยะมีคอนเสิร์ตจากพวกเราเป็นอะคูสติก
เออ อ่า
ไม่ได้เราต้องลงชื่อก่อนเพราะว่ามันเป็นที่สถานที่ราชการ
กันด้วยนะฮะสนุกสนาน
อ่
อ๋ออ๋อ
เราจะต้องจำกัดคือไม่ใช่จำกัดแต่เราต้องแจ้งเขาชัดเจน
า
ใช่ครับ
ใช่
ว่าเออกี่คน
ครับ
อืม
คุณคิดดูขนาดเตาแก๊สซ่อมยังเอาเขาไม่ได้เลย
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นระเบียบของ
เออ
เป็นระเบียบของเขา
ทางราช
ใช่ใช่
ไง
เป็น
ใช่
เป็นระเบียบที่ต้องปฏิบัติ
ระเบียบของทางราชการนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นใครอยากไปต้องรีบแจ้งชื่อไปที่
เข้าไปที่ Facebook
อืม
Facebook
นะฮะ slash boyscoutfanclub
ใช่
ครับผม
เรา
นะครับ
นะครับ
จะมีทีมงานคอย
ก็
เก็บรายชื่อ
อ่า
ใช่ครับมีน้องๆแฟนคลับของเราเนี่ยแหละครับเนี่ยนะครับวันนี้ก็มานะครับ
ครับผม
อ่า
วันนี้มาแล้วไม่ยกป้ายไฟแล้วครับ
ครับ
ทำไมครับหมดแรงไง
อาทิตย์ที่แล้วยกเมื่อย
อืม
หมดแรงครับ
นะฮะแต่ของที่จะเอามาฝากนิดนึงนะครับก็เป็นของใช้ของผู้หญิงนะฮะไม่ใช่เอาเสื้อผ้าผู้ชายไปให้เขา
ครับ ผมเปลี่ยนท่านั่งได้ไหมเนี่ย
นะฮะทำไมฮะ
ผมรู้สึกว่าผมเมื่อยมากนั่งเงี้ย
เอาคุณก็ต้องนั่งเป็นกุลสตรีหน่อยนึง
หรอแล้วผู้หญิงเขานั่งกันอย่างนี้
วันนี้คุณเป็นผู้หญิงไง
ใช่
เขาไม่เมื่อยมั้งหรอ
วันนี้คุณเป็นผู้หญิงไง
ไม่รู้ไง
เขาเมื่อยไหมเวลาเขานั่งกัน
น่าจะเมื่อยมั้งแต่เขาไม่พูด
เขาไม่เขาก็เมื่อยแต่เขาไม่อยากหวอออกมากกว่า
อืมอืม
แต่ก็แปลกนะผมเห็นบางหนังสืออ่ะ
อ่ะ
อ่า
เขาก็นั่งอย่างนี้กันนะ
อืม
ก็ยังแอบไปถ่ายอะไรก็ไม่รู้
โอ
ทุเรศนะ
้ยนั้น
ฮะ
ทุเรศนะแล้วนะ
ชอนชัยเกินไปหรือ
คือแบบว่าเขา
อะไรนะ
เปล่า
เดินแบบนี้ไปซ้อนต่าย
โอ้
กกกกตูดเขาแล้วก็มาเขียน
อื ม
ลงข่าว
คุณไปพูดเดี๋ยว
อ่า
แซวเขาอะไม่ใช่หมายถึงผมผมกำลังวิจารณ์หนังสือ
อัน อ่
อ๋อ
พวกนี้แบบไปถ่ายตูดเขาเดินแฟชั่นแล้วก็มาบอกว่าตูดเขาดำเอ้า
า อ่า
ยังไงวะเนี่ย
คุณไปถ่ายของเขาเองยังมาว่าเขาอีกใช่ไหม
เออไปว่าเขา
แหม ก็ก็
อ่า
ดำ
ต้องนำเด็กๆเขาปั่นจักรยานกัน
อ่า
ที่อื่นก็ไม่ดูที่ขาวๆก็ไม่ดู
คือพวกนั้นยังเห็นไม่ชัดเจนแต่ถ้าไปทำมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปเนี่ย
ครับ
อ่า
ชัดเจนเลยจริง
ว้าโอ
ทำไม
ๆยื่นเข้าไปถ่ายอย่างนี้เลย
เค น่าเกลียดเนาะ
อ่าน่าเกลียด
เอาเรื่องของคุณดีกว่าคุณมีอะไรมาอัปเดตวันนี้
อ่า เรื่องผมอ่านะฮะก็
งั้นเดี๋ยวเมื่อยผมขอนั่งนะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เฮ้ย
<laughs> โอ้โหนี่โชคดีแล้วจะใส่กางเกงข้างในแล้วมันนั่งอย่างนี้
ทำไมครับ
คุณรายการเราไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ
นี่ ครับนั่งให้มันรักษาเลทนิดนึงฮะ
ครับทำไมครับ อ๋อเหรอครับ
คือเล็กแล้วอย่าโชว์ดีกว่า
เออ อ่
เล็กก็อย่าโชว์ดีกว่า
ใช่ นะฮะ
โอเคคุยต่อ
อ่านะครับก็ถ้าพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจตอนนี้นะครับก็ถ้าเป็นพวกรางวัลสุพรรณหงส์ทองคำ
อ่า อ่า
เอ่อรางวัลตุ๊กตาทองรางวัลโทรทัศน์ทองคำอะไรอ่า
อ่าเนี่ยพอได้ คุย
อืม
อันนี้อันนี้จะเคยเห็นกัน
เลย
ครับ
ครับ
ใช่ไหมแต่ หนังเนี่ยนะครับหนังกว่ามันจะสำเร็จมาเป็นเรื่องสักเรื่องหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีฉากถ้าเกิดเป็นหนังบู๊เนี่ยมันต้องมีฉากหนึ่งเรียกว่าสตันท์
สตัน
ครับ
อ่าใช่
อ่าสตันแมน
ใช่นะครับ
พวกเล่นฉากบู๊เสี่ยงตาย
ใช่ ใช่
อ่า
หนังมันถึงจะครบรส
อ่า
ใช่ไหมแต่เท่าที่เราเห็นการมอบรางวัลมาเนี่ยก็จะมีมอบรางวัลให้กับดารานักแสดงนำชายนักแสดงนำหญิง
ครับ อ๋อผมรู้แล้ว
อืม
เออ
คุณกำลังจะพูดเรื่อง
รางวัลสตันไทย
มันมีด้วยเหรอ
มีเพิ่งมีไปเพิ่งมีไป
โอ้ผมก็ได้ยินเนี่ย
รางวัลสตันไทย
ใช่นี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 ่เห็นไหม
ผมเพิ่งเคยเห็น
อ่า
ไม่แล้วคือเขาเขาตั้งเป็นเป็นสมาคมพิเศษขึ้นมาหรือว่าอยู่อยู่ไหนไหน
ใช่ ใช่คือ
โดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่คือเหมือนกับว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีการมอบรางวัลให้กับผู้ที่ทำฉากตื่นเต้นยอดเยี่ยม
อ่า
อ่า
ฉากไหนทำเหมือน
ฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
จริงสุดทำอะไร
อ่าฮะ
อ่าอ่า
ดีสุดอะไรยังไงอย่างเงี้ย
เออคือคือเขาพยายามให้ความสำคัญกับทุกหน้าที่ในกอง
อ่า
ใช
ถ่าย่
ใช่และเขาก็มองเห็นว่าสตันเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่ถูกลืมไปในวงการภาพยนตร์
อ่าใช่ก็ใช่ใช่
อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับ
เป็นครั้งแรกใช่ครับ
เป็นครั้งแรกเลยนี่มอบกันไปหรือยัง
เป็นครั้งแรก มอบกันไปแล้วนะครับเมื่อวันที่
อ๋อมอบไปแล้วเหรอ
สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
อ๋อ
สมาคมผู้ประกอบการสตันท์ไทยนะ
นะครับ อ่าใช่นะครับ
ครับ อืม
ก็ต้องขอชื่นชมนะครับกับคุณสถานพงษ์ลิ้มวงทองนะครับซึ่งจัดงานนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มอบรางวัลให้กับดาราสตันซึ่งถ้าเกิดพูดถึงเรื่องราวของหนังต่อสู้เนี่ยนะครับก็
อ๋อคุณสถาพร พันนา
มานานแล้วมีอ่าอ่านี่นี่
นี่ไงเนี่ยมีรูปให้ดูมีใครบ้างฮะเนี่ย
ใครเนี่ย
นี่คือนี่คือคุณสถานพงษ์คนนี้อ่านะครับเป็นผู้จัดงาน
อ๋อคนนี้คือคนที่เขาให้ความสำคัญกับสตันท์ที่ที่
อ่า
ที่ถ่ายทำ
จัดงานนี้ขึ้นมาบอกว่าคือ
อ่า
อืม
ถ้าจะให้ครบรสจริงๆถ้าจะให้แบบว่าเหมือนเมืองนอกจริงๆเมืองนอกเขาก็มีการมอบรางวัลให้กับสตันเมืองไทยก็น่าจะมีบ้างอ่า
อื
อ่า
ม
เขาก็เลยจัดงานนี้ขึ้น
อ่า
เป็นสิ่งที่ดีเป็น
มา
เป็นสิ่ง
สิ่งที่ดีขอปรบ
ใช่อ่
ที่ดี
มือขอปรบมือมีใครได้รางวัลอะไรบ้างครับเนี่ย
า ก็มีหลากหลายรางวัลมีเก้ารางวัลด้วยกันนะครับมีทั้งฉากต่อสู้ยอดเยี่ยมนะครับสตันไฟยอดเยี่ยมนะครับ
ครับ
อืม
ทำงานบนที่สูงยอดเยี่ยม
อืม
ควบคุมยานพาหนะยอดเยี่ยมสตันความสามารถพิเศษยอดเยี่ยม
อืม
อืม
สตันชายสตันหญิงยอดเยี่ยม
อืม โอ้
ฉากเสี่ยงตายยอดเยี่ยมและผู้กำกับฉากต่อสู้ยอดเยี่ยม
โอ้โห โอ้โห
ควรจะมีเพราะอะไร
ควรจะมี
อืม
รู้ไหมครับเพราะของเราไม่ใช่กิ๊กก๊อกนะครับของเรา
เพราะอะไรครับ อ่
ใช่
ระดับโลกนะครับจา
า จา
อ่า
พนม
พนม
อ่า
เออ
นี่จาพนมมีท่าด้วย
เออถ้าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับเลย
ยังไงยังไง
<laughs> โอ้โห นี่ช้างหรือเปล่าพยูนวะเนี่ย
อ้าวก็จาพนมก็ทำท่านี้ไม่ใช่เหรอ
เราพูดว่าอะไรด้วย
พูดเขามีพูดด้วยเหรอ
ช้างกูขึ้นมา
ช้างกูอยู่ไหน
ช้างกู ช้างกูอยู่ไหน
ออกอยู่ไหน